เราเปิดช็อปในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับเช่นในเครือโรบินสันเดอะมอลล์ทุกสาขาและก็เซ็นทรัลและตอนนี้เนี่ยเรามี Big Mass ก็คือในส่วนของ Tesco Extra ซึ่งจอยกับเราอยู่ก็เราคิดว่าในประชาชนนะครับผู้บริโภคทุกระดับตั้งแต่ กลุ่มนักศึกษานะครับนักเรียนจนกระทั่งคนทำงานและกระทั่งคนสูงอายุเราก็มี section ต่างๆให้หมดครับ ภายในระยะเวลาประมาณ 8-9 เดือนเนี่ยตามสัญญาเนี่ย1ปีเราต้องมีปีแรก 5 สาขา แต่เราเปิดไปแล้วตอนนี้ 15 สาขา แล้ววันที่ 22 เราจะเปิดที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็จะมีต้นปีมีรองรับอีกประมาณ 4-5 สาขา คิดว่าภายในระยะเวลา 2 ปีถึง 3 ปีเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า 50 สาขาครับ ลงทุนในส่วนของปีหน้านะครับปีหน้าปีนี้ก็ลงไปเยอะ แต่ปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าประมาณไม่ต่ำกว่า 150 ล้านในเรื่องการจัดช็อปต่างๆ decorate shop เนื่องจากว่า1ช็อปเนี่ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายในการตกแต่งตามแบบเขาเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทำแบบของเราได้ เราจะทำแบบตามที่เขาสั่งมาเป๊ะเลยต้องเหมือนกัน เพราะเขาถือมากเรื่องนี้ ทีนี้เราช็อปหนึ่งเราไม่ต่ำกว่า 3 ล้านตอนนี้เราต้องทำเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของลงทุนช็อปและบุคลากรไม่น่าต่ำกว่า 150 ล้าน ในขณะเดียวกันเราเน้นในเรื่องของ ประชาสัมพันธ์โฆษณา ลงหนังสือ magazine ต่างๆนะครับ แล้วก็เรา plan ว่าจะทำ เปิดตัวครั้งใหญ่ประมาณกลางปีหน้า แล้วก็เชิญศิลปินที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเขาก็คือคุณนิชคุณกับคุณนัมโบล่า นะครับก็เชิญมาด้วย อย่างน้อยก็จะมีแฟนคลับเข้ามาเยอะ แล้วก็จะมีผู้บริโภคที่เคยบริโภคมาก่อนหน้านี้ปีหนึ่งคือเป็นเขาเรียกว่า pre-launch ปีแรกนะครับก็คือปีที่ผ่านมาคือปี 16นี่แหละครับครับเราเป็น exclusive distributor เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคครับสามารถซื้อจากเราได้โดยตรง เพราะว่าเนื่องจากว่าสินค้าที่เราได้มาเนี่ย เราจะระบุเรามีอย.นะครับเราจะระบุ expire date ชัดเจน เราจะพยายามเน้นสินค้าใหม่ๆตลอด เราจะไม่สต็อกเยอะมาก พอมาปุ๊บเราก็จะคำนวณออเดอร์ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการสต็อก แล้วก็เราจะดูสินค้าที่มันน่าจะไปได้ดีครับผมก็ยังไงนะครับ ถ้าฝาก It's Skin กับทุกท่านด้วย It's Skin เป็น Product ที่ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องความงามนะครับ เรามีทั้ง บำรุงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดหน้า แล้วก็ดูแลพื้นฐานหน้า เพราะปัจจุบันเนี่ยนะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เราจะสนใจในเรื่องของสุขภาพผิวพรรณมากก่อนนะครับอายุผ่านไป pollution เยอะแยะ เราก็ต้องช่วยเสริมดูแลมัน อีกอย่างหนึ่งก็เราจะมีโปรโมชั่นในเรื่องของ makeup ขึ้นมานะครับให้มีการล้ำหน้าทันสมัย เราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ความใสของใบหน้าครับผม ราคาตอนนี้ครับผมเทียบกับเกาหลีเนี่ยราคาของเราตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่นในระยะปี 2 ปีแรก เราคงไม่ได้ขายแพงมากนัก เราเพื่อเรา introduce product เข้าไปในสินค้าเข้าไปในตลาดก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆค่อยดูว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นยังไง เราขายไม่แพงครับครับ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าคงจะได้รับสาระความรู้กันไปแบบเต็มๆเลยก็อย่าลืมเอาไปปฏิบัติใช้กับชีวิตของคุณเองก็แล้วกันค่ะแต่สำหรับช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
special ดาราเราก็ยังมีเรื่องราวของดาราดารานั้นมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันอีกเช่นเคยวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนั้นต้องอย่าลืมติดตามชมช่วงหน้าให้ดีค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสน่ะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง Special ดารา ช่วงนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวของดารามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้ำ
วันนี้ก็ถึงคิวของสาวๆอีกแล้ว
ใช่
สาวทุกวันเลยอ่ะ
อ๋อเราก็อยากให้แบบก็รายการผู้หญิงอยากสวยไงผู้หญิงหลายคนก็มาเฝ้าติดตามชมติดตามดูหน้าจอยกอย่างเช่น
อ่า อ่า ว่าใครมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่ สาวๆที่บ้านอย่างเช่นแม่ของเราสองคน
อ่าแม่ก็รอดูอยู่
ที่ดูเราทุกวันเออแต่ว่าไม่ใช่ว่าดูได้เฉพาะสาวๆนะคะคุณสาวๆที่บ้านฝากบอกคุณหนุ่มๆด้วยคนในครอบครัวที่เป็นผู้ชายก็สามารถชวนมาดูได้เหมือนกันก็ได้รับสาระความรู้ได้เหมือนกันเพราะว่าวิธีการดูแลตัวเองต่างๆทั้งหมดทั้งมวลที่เราบอกเนี่ยทั้งคุณสาวๆทั้งคุณหนุ่มๆเลยใช้ได้เหมือนกันเออใช่เพราะว่า
อืม อืม ใช่แล้ว ค่ะ อืม สามารถนำไปใช้ได้ ทุกคนอยากสวยอยากหล่ออยู่แล้วอยากสุขภาพดีอยากภายในดีภายนอกดี
ใช่จะได้สวยใสสุขภาพดีทั้งครอบครัวกันไปเลย
ใช่แล้วแต่วันนี้ดาราที่เรานำมาฝากเป็นใครคะบวยคะ
อ่ะ สาวสวยเซ็กซี่อารมณ์ดีแล้วก็
อืม นักร้อง
เป็นนักร้องด้วยแล้วก็
ค่ะ ดาราด้วย
ดาราด้วยก็เรียกได้ว่าโอ้พูดถึงก็เรียกได้ว่า เธอเป็นเหมือนแบบเซ็กซี่ตัวแม่ของวงการอีกคนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเออ
เล็กๆน่ารักคือแบบ
น่ารัก
อารมณ์แบบเซ็กซี่ขี้เล่นน่ะ
เก่ง อืม
เออ
ร้องเพลงก็เก่ง
เออเต้นก็เก่ง
เต้นก็เก่ง
เออเซ็กซี่ได้อีกอ่ะ
ผู้ชายนี่แบบว่าเห็นแล้วแบบอือหือ
ใครไม่รู้จักเธอนี่ก็แบบไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะหลังเขาอีกไหมน้ำหลังเขาไหมหลังเขาไหมเออไม่รู้จักนี่หลังเขาแล้วนะ
เออน่าจะหลังเขา ใช่
อ่ะเฉลยกันเลยดีกว่าคุณกิฟซี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
กิฟซี่ Girly Berry รู้จักไหม
วงนี้นี่เขาบอกว่าเซ็กซี่จริง
เซ็กซี่จริงๆ แค่ได้ยินชื่อวงนะ Girly Berry สี่สาวสี่สไตล์
ๆอืม นะ สี่สาว
ที่ทุกคนมีความเซ็กซี่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ใช
คือ่แบบวงนี้เน้นแบบเซ็กซี่ไว้ก่อน
อืม
แต่ว่าเซ็กซี่จริงๆ
ใช
มี่ใครบ้างนะกิฟซี่ กิฟซ่า
อืม
แนนนี่หรือนนนี่นะ
อืม แนนนี่มั้ง
แนนนี่แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะ
เบลอ่า
คุณเบล ใช่แล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงกระซิบมาจากทางข้างหน้านะคะพี่ตากล้องบอก พอพี่ตากล้องก็บอกว่าเป็นแฟนคลับ Girly Berry เหมือนกัน
ตัวยงเลย
หนุ่มๆส่วนมากทุกๆคนนะคะ รู้จักกันเป็นอย่างดี
<laughs> ใช่แล้วนะ อ่ะแต่ว่ามาดูประวัติของพี่กิฟซี่กันดีกว่าเออ
อ่ะ เขาบอกว่าชื่อสกุลจริงของเธอนะคะ ชื่อว่าคุณวนิดานะคะ เติมธนาพรค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 9 นะคะ ตุลาคม พศ 2526 ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันก็เป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงเนาะน้ำเนาะแล้วก็ล่าสุดนะคะได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ
สุดจะเซ็กซี่รางวัล Greece Sexy นะคะจาก Virgin Greece Award 2009 นั่นเองค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะยังได้รับรางวัลอินทนิลนะคะในพิธีเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพและเทศกาลภาพยนตร์แอนิเมชันนะคะกรุงเทพปี 2009 นะคะ เรื่องนางไม้นั่นเองโดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ
อืม
เสด็จเป็นองค์ประธานในงานนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะยังได้รับรางวัลภาพยนตร์ขวัญใจกรรมการเรื่องนางไม้กันอีกด้วยถามคุณผู้ชม ถามคุณหนุ่มๆทางบ้านนะคะ หลายคนอาจจะเคยเข้าไปดูเนาะ
ดูอยู่แล้วอืม
เรื่องนางไม้นะ และนอกจากนี้นะคะ เธอยังได้รับรางวัลแตงกวาแดงอวอร์ดนะคะ สาขานักร้องอันดับที่
ค่ะ
4 ครั้งที่ 1 ของแฮมเบอร์เกอร์เมื่อปี 2009 นะคะ แล้วก็ยังได้รับรางวัล Smart Young and Smart Band นะคะ ศิลปินกลุ่มยอดนิยมอันดับที่ 13 นะคะ
อืม
จากนิตยสารสุดสัปดาห์นั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลกลุ่มศิลปินกับ ผลงานเพลงที่โดนใจสุดในรอบปีได้แก่ ก๊อปไมค์แล้วก็เกอรี่เบอรี่นั่นเองจากนิตยสารเซเว่นทีน
อืม ก็เรียกได้ว่าผลงานเยอะแยะมากมายเลย
แล้วก็ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ
นะก็เรียกได้ว่าเก่งสวยไม่ได้สวยแบบไร้สาระนะสวย่เก่ง
คือ ใช ต้องขอบอกว่าถึงแม้เธอจะเซ็กซี่แต่ว่าเธอเซ็กซี่อย่างแบบ
อืม
เขาเรียกว่าเซ็กซี่อย่างมีคุณภาพ
ใช่แล้ว
เซ็กซี่แบบทำงานได้
ใช่เออเซ็กซี่แบบมีผลงาน
ใช่ นอกจากนี้นะ น้ำอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราพูดถึงรางวัลเธอนะโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยได้รับรางวัลโน่นนี่นั่นเขาบอกว่าเธอนอกจากจะเป็นนักร้องอยู่แล้วนะ
เยอะ ค่ะ
อย่างที่เรารู้จักกันดีในวง Girly Berry นะคะ เธอยังมีผลงานละครเยอะแยะมากมายเลยค่ะน้ำโอ้โหพูดไม่หมดเลยทีเดียว
อืม
เรื่องเหนือทรายใต้ฟ้า เรื่องซอยสามสยามสแควร์ละครเรื่องมงกุฎดอกส้มที่รับบทเป็นคุณนายที่สี่ดูไหม
อืม เออดูดู
เออคุณนายสี่เอออันนี้เว้ยก็ดูเหมือนกันเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเธอจะเป็น
นะ ติดกันแบบว่า
เอองอมแงมเลยทีเดียว เออเธอเป็นอะไรนะคุณนายที่สี่รับบทเป็นแบบ คนแบบไม่สมประกอบนิดๆเออคนบ้านิดๆเออเออนิดๆเฮ้ยใช่ดูอยู่อันนี้ดูอยู่และนอกจากนี้นะคะยังแสดงผลงานภาพยนตร์อีกด้วยค่ะนะ
อืม คนบ้า ค่ะ
เจ้าพ่อแซ่แต้เจ้าแม่แซ่ตั้งละครเรื่องแฟนเก่านะคะ
อืม
ละครเรื่องคลับซ่าปิดตำราแสบแล้วก็ละครที่ได้รับรางวัลโดดเด่นเลยละครเรื่องนางไม้นั่นเอง
โอ้โหพูดกันไม่หวาดไม่ไหวจริงๆแบบว่าผลงานเยอะมาก
ใช่ เออ
นะแต่ว่ามาพูดถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงกันบ้างดีกว่าเออ
อืม แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเห็นภาพ
คือ
ที่เราให้ดูกัน
ก่อนหน้านี้ก็สวยอยู่แล้วแต่ตอนนี้ยิ่งสวยไปกันใหญ่ยิ่งเซ็กซี่ไปกันใหญ่เนาะ
ใช่ คือด้วยความที่เป็นสาวหมวยแล้วนะ
อืม
ผิวดีเออตาหมวยขาวหมวยแล้วก็เออ
ค่ะ ขาวอืม
อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือแบบไปเติมนิดนึงอ่ะ ไปทำนิดนึงอ่ะเออก็เป๊ะแล้วอ่ะ
ก็เป๊ะแล้ว คือดูแลตัวเองเยอะๆอะไรอย่างนี้
ใช่ดูแลตัวเองเยอะๆทำให้ตัวเองดี
อย่างก็เหมือนเราอย่างใครก็ตามถ้าเป็นเด็กก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองหรอก
ใช่ก็ปล่อยไปตามวัยเจริญเติบโต
แต่พอโตขึ้นตามวัยคือโตขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งดูแลตัวเองเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น่
ยิ่งดูแลตัวเอง ใช
ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบในร่างกายก็ดูดีขึ้น
ใช่
ภาพรวมแล้วดูเป๊ะขึ้นอืม
อาและยิ่งแบบว่าคนที่แบบต้องทำงานตรงนี้ในวงการบันเทิงแบบนี้ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าคนปกติทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ เขาดูแลตัวเองแล้วการงานเขาก็ดีขึ้นนะเจริญรุ่งเรืองขึ้นงานเยอะขึ้นเงินในกระเป๋าก็เยอะขึ้น
ใช่แล้วอืม
ใครๆก็อยากดูดีขึ้น
ใช่แล้วค่ะอืม
นะ ก็ฝากติดตามผลงานเขาด้วยนะคะของพี่กิฟซี่นะคะนะแต่วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะนั่นก็คือ B1 นั่นเองที่ช่วยคุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้องใหม่นะคะซิลวี่ของเรานะคะที่ทำให้รูปร่างของคุณนั้นเพรียวกระชับสมสัดส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่น้ำบอกนะคะว่าวันนี้เวลาของเรานั้นหมดลงแล้ว แต่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะยังสามารถกลับมาติดตามชมรายการของเราได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV แล้วก็ TVD ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ